สวัสดีจ้า เนี่ย ลูกชายใหญ่แล้ว เป็นหนุ่มแล้วนี่ น่ารักมาก อ้าว เป็นหนุ่มแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวก็ทำหมันแล้วนี่ เดี๋ยวโทรคุณหมอมาทำหมันแล้ว มองหน้าแม่เฮ็ดหยังลูก หืม หืม นี่ โตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวก็ติดสาวแล้วนี่ สาวฟูๆ แล้ว สาวฟูๆ มักอยู่นำนี่ ย้านหลอยกันอยู่พี่น้องเอ้ย นอนนำกันซุมื้อนี้ อีนางนั่นก็เป็นสาวแล้ว หมอนี่ก็เป็นบ่าวแล้ว เดี๋ยวก็โทรคุณหมอมาเฮ็ดหมันให้แล้วนี่ ลูกชายข่อย ย้านตายเลี้ยงจนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ย้านรถเหยียบตาย เอาเขามาอยู่นำจนใหญ่เลยบัดนี้ สิแต่งหล่อไปไสน้อ ลูกชายนี่เนาะ โอ้ย เป็นตาซังแฮงพี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่ง ว่าแม่นหมู หมูหยังคือหมูอ้วนบ่นี่ ไอ้เสี่ยเตียน ตั้งชื่อให้เสี่ยเตียนเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนหลายแล้วก็ให้เป็นไอ้เสี่ยเตียนไปเลยนี่ นี่ กินข้าวโครงไก่คลุกซุมื้อ เป็นหยังบ่อ้วนคักอ้วนแน่พี่น้องเอ้ย ตาเป็นสันคือคนนี่ พุ้นน่ะ นั่นน่ะ หล่อๆ เลยเนี่ย เนี่ย เอ้ย น่ารักแฮง ลูกชายแม่นี่ เนาะ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อย่าไปหากัดเขาเห่าเขาเด้ ถ้าอยู่กับแม่ก็ต้องค้ำคูณให้แม่เด้ ต้องเป็นหมาน่ารักเด้ลูก เฮาห้ามไปเห่าเขาไปกัดเขาเด้ เขาสิเสียเงินให้เขาเด้ แม่แฮ่งบ่มีตังค์อยู่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย